แม่ ขนมโป๊งเหน่งทำไงอ่ะ แม่อยากกินบีฟเวลลิงตันอ่ะ
กินขนมโป๊งเหน่งนี่ไงมันก็อารมณ์เดียวกันนั่นแหละ
อ๋ออารมณ์เดียวกันนะเนื้ออยู่ตรงกลางแป้งรอบๆเหมือนกัน
เออใช่อารมณ์เดียวกันนั่นแหละ
เอองั้นทำขนมโป๊งเหน่งเนี่ยทำยังไงแม่
ตีไข่กับน้ำตาลให้เข้ากันตีนะให้ฟูให้มันเนียนเลย เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันใส่น้ำมันพืชแล้วก็นมข้นจืด ตีให้มันเข้ากันตีให้มันเนียนเลยอะแล้วก็เอา แป้งเค้ก
แป้งเค้ก
กับผงฟูผสมลงไป
แป้งเค้กนี่ต้องกรองมันไหมเอา
กรองแล้วก็ร่อนอะ
อ๋อมาร่อนก่อน
แป้งน่ะค่อยๆใส่ลงไป
อ๋อทำไมอ่ะจะได้เนียนเหรอ
มันก็จะได้ไม่จับเป็นก้อนไง
อ๋อค่อยๆใส่ถึงจะเนียน
ก็พักเอาไว้หนึ่งชั่วโมง
อืมพักแป้งมาด้วยหนึ่งชั่วโมง
เออแล้วเราก็มาเตรียมไส้กรอกใช้ไส้กรอก ที จี เอ็ม
เป็นอันนี้ไส้กรอกอาราบิกิ กับไส้กรอกเวียนนาหมู ใช่ป่ะ
อืม
เอาไส้กรอกไปทำอะไร
เอามาหั่นเป็นท่อนท่อนนึงก็ประมาณสักสองนิ้วบรรทัด
อ๋อ
แล้วก็เสียบไม้
แล้วไงต่อ
อืมแล้วก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อนก่อน
อืมตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อนก่อน
เออแล้วเราก็เอาไส้กรอกที่เราเสียบไม้เนี่ยไปจุ่มกับแป้งที่เราพักเอาไว้ชั่วโมงนึงอะหมุนหมุนให้มันทั่วไส้กรอกอะแล้วเราก็เอาไปจุ่มทอดในน้ำมัน
อืม อืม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 
อืมพอเหลืองเหลืองกิ้งให้มันทั่วลูกเนี่ย
อืม
ก็เอาขึ้นมาพักไว้แป๊บหนึ่งแล้วเราก็เอามาจุ่มจุ่มแป้งอะเออทำอย่างเงี้ยไปสักสามสี่ชั้นถ้าเราเรากินเองเราไม่ต้องทำชั้นเยอะหรอก
อีกชั้นหนึ่งเหรอ อ๋อ ผมก็เหมือนแบบทำของเล่นเหมือนกันเนาะก็จะได้กลมๆออกมากลมเบี้ยวนี่ก็คือแล้วแต่ฝีมือคนทำนะ
เออแล้วแต่ความชำนาญตรงอะไรก็กินมันก็ไปเถอะมันก็รสชาติเดียวกันนั่นแหละ
เออ เออก็อร่อยเหมือนกัน
เพราะมันอร่อยอยู่ที่ไส้กรอกไส้กรอกเขาอร่อยมันก็ทำให้อร่อย
อ๋อ เออเออเออ
อืม
ขนมโป๊งเหน่งนะ มันกินแล้วมันสนุกนะเพราะว่าขนมโป๊งเหน่งมันจะแป้งมันจะหยาหนาๆใหญ่ๆใช่ไหมเราก็จะลุ้นว่าเมื่อไหร่มันจะถึงไส้กรอกสักทีวะอะไรเงี้ยเดี๋ยวไส้กรอกข้างในเนี่ยใช้เป็นไส้กรอกของ
อืม ใช่
ที จี เอ็ม อ่ะไส้กรอกเยอรมันนะเป็นรสชาติไส้กรอกอาราบิกิกับไส้กรอกเวียนนาหมูไส้กรอกอื่นๆอื่นๆมันจะมีแต่แป้งอ่ะแต่ไส้กรอกของอันเนี้ยมันจะมีเนื้อเยอะแม่ว่ามาว่าแบบเวลาอาหารมันได้วัตถุดิบดีๆเงี้ยอย่างขนมโป๊งเหน่งได้ไส้กรอกดีๆเงี้ยมันก็
อืม
ทำให้วันนั้นมันพิเศษขึ้นเนาะอย่างกินขนมโป๊งเหน่งเนี่ยก็ชอบนึกถึงวันที่เลิกเรียน วันที่แบบเหนื่อยเรียนมันเหนื่อยๆทั้งวันอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้กินขนมโป๊งเหน่งเงี้ย
เออบางทีเรานึกถึงอะไรเรากินอะไรตอนอารมณ์ไหนเราก็จะย้อนกลับไปว่าเออตอนเนี้ยที่เรากินขนมอยู่เนี่ยเราใช้ชีวิตแบบไหนอะมันก็จะเป็นอารมณ์นั้นอะนะ
อืม อาหารขนมต่างๆนี่เป็นเป็น time machine ได้เหมือนกันนะ
อืม
เออเป็นเป็นเครื่องย้อนเวลาได้
อืม